โอ้ เร็ว เร็วๆเวลามีน้อย
ใจเย็นๆ
ขอเล่นด้วยครับ นี่เลย มองอะไรเรา อยากได้เปล่า
นี่เหรือวิธีที่มึงคิดอ่ะ
โอ้พี่งดเถียงผมว่าแทงดีกว่าเงินทั้งนั้นพี่
เอ้า
นี่ทั้งอู่กูเหลือหมื่นกว่าเองนะเนี่ย
เอามานะเดี๋ยวทำให้เป็นแสนให้ดู
แทงได้เลยอย่ามัวระลึกชาติพี่
โกงมันเนี่ยนะตายเงี้ย
โหเมื่อก่อนเคยโกงแต่เดี๋ยวนี้ผมเลิก เพราะโกงแล้วเป็นไง ผมโดนตัดนิ้วพี่
โอ้โห เป็นไงค่อยยังชั่วหน่อยเห็นไหมล่ะ อ่า นี่ ต่ำ
เปิดเลยพี่
อ่า เป็นยังไงเป็นยังไง
ตานี้ตาสุดท้ายแล้วกันดวงผมสู้พี่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ได้เลยน้อง ล้มเขาแม่งเลยเต็งต่ำ
ต่ำหมดนี่เลยเหรอ
หมดเลย เฮ้ย
ไม่ใช่ปัญหาพี่
เอาเปิด
หกห้าหก
อ้า
เอาพ่อมึงไม่โดน
ตัวสูงอะ สูงอย่างกับเปรต รีบไป
จอด
ไอ้หน้าแมวน้ำวันหลังมาอีกนะ